สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถาม Green Card Lottery สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับเลือก DV Lottery ปีนี้ มีเพื่อนพี่น้องอาหลายท่านก็ส่งคำถามเข้ามานะคะว่าถ้าเกิดว่าได้รับเลือก DV Lottery แล้ว ไม่พร้อมที่จะไปอเมริกาเนี่ยสละสิทธิ์ได้ไหมต้องทำอย่างไร แล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดว่าตัวเรารับราชการอยู่แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะย้ายเข้าไปอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานานๆเนี่ยมีวิธีที่จะรักษาสิทธิ์กรีนการ์ดได้อย่างไร หรือจะมีปัญหาหรือเปล่านะ พอดีว่ามีน้องเนี่ยถามคำถาม เหล่านี้เข้ามาหลายคนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่มดจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าคุณมีแนวทางปฏิบัติหรือว่ามีทางเลือกทางออกยังไงนะจ๊ะก่อนอื่นต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่พี่มดหายไปหลายวันน่าจะหายไปประมาณ สอง อาทิตย์ได้นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ลูกชายปิดเทอมแล้วนะคะ ในอเมริกาเขาก็เริ่มปิดเทอมกันตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาเนาะแล้วพี่มดก็พาลูกทำกิจกรรมเรียกว่าเกือบทุกวันเลยนะคะ ก็ยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ ไม่ค่อยได้มีเวลามาอัดคลิปลงคลิป แต่ว่าพี่มดไปไล่ตอบคำถามนะคะ ในคอมเมนต์ในช่อง YouTube หรือในเพจอะไรเนี่ยพี่มดไล่ตอบให้อยู่นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอบไปเกือบหมดแล้วนะคะ อ่ะทีนี้ เรามาเข้าเรื่องนะคะคำถามที่พี่มดได้รับมาหลังๆนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่ว่ามีน้องหลายท่านนะคะ ที่ได้เป็นผู้โชคดีได้รับเลือก DV Lottery แล้วทีนี้เกิดการเปลี่ยนใจไม่พร้อมด้วยเหตุผลส่วนตัวหลายๆอย่างนะคะ แล้วต้องการที่จะสละสิทธิ์นะคะ ถามว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร ต้องกรอกเอกสารหรือต้องยื่นแบบฟอร์มอะไรไหม เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่อยากไปต่อก็ไม่จำเป็นต้องเคลมสิทธิ์ แล้วถ้าเกิดว่าไม่เคลมสิทธิ์เนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มอะไรทั้งนั้นนะคะ ปล่อยให้ fiscal year ของ DV Lottery เนี่ยมันหมดไป เพราะเพราะ fiscal year ของ DV Lottery มันก็ หนึ่ง ปีนะ พอหมด fiscal year ไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่เคลมสิทธิ์ เราก็ถือว่าเราหมดสิทธิ์สละสิทธิ์ไปโดยปริยายค่ะ คำถามต่อมามีน้องถามคำถามเอาไว้ในช่อง YouTube นะคะ น้องขอปรึกษานะคะ น้องบอกว่าพอดีว่าสามีได้ลอตโต้ DV สองพันยี่สิบสาม ซึ่งภรรยาสมัครให้แต่เขาไม่อยากไปอยู่อเมริกานานๆ เพราะจะกลับมารับราชการต่อส่วนภรรยาอยากไปทำงานที่อเมริกา ก็เลยตกลงกันว่าสามีจะไปส่งภรรยาที่อเมริกาประมาณหนึ่งวีคแล้วกลับมาไทย ส่วนภรรยาจะอยู่ยาวจึงขอสอบถามว่าข้อหนึ่ง ถ้าภรรยาไปสัมภาษณ์ในฐานะผู้ติดตามของสามี แต่สามีไม่ได้ไปอาศัยอยู่อเมริกาอย่างถาวรด้วย จะมีผลกระทบต่อใบเขียวของภรรยาไหมคะ อ่ะ ข้อสอง สามีไปส่งประมาณหนึ่งวีคนะคะ แล้วกลับไทยประมาณ อ่า แล้วกลับไทยได้ไหมคะ จะทำให้วีซ่าขาดไหม ข้อ สาม ถ้าวีซ่าขาดตามข้อ สอง แล้ว ต่อมาจะขอวีซ่าท่องเที่ยวหรือขอใบเขียวในฐานะคู่สมรสได้ไหมคะอ่าน้องไม่แน่ใจเงื่อนไขแล้วก็ประเด็นต่างๆเลยจะขอคำแนะนำจากผู้รู้นะคะอ่า ถ้าพี่มดจำไม่ผิดนะคะ คำถามนี้ที่น้องโพสต์เนี่ยน่าน้องน่าจะเอาไปโพสต์อยู่ในกลุ่ม Facebook Green Card Lottery Thailand ด้วย พี่มดยังไม่ได้มีเวลาไปตอบนะคะพอดีเพิ่งจะว่างเนี่ยมานั่งอ่านคำถามน้องแล้วก็มานั่งตอบให้นะคะก่อนอื่นเนี่ยอยากจะบอกทุกคนนิดนึงนะคะแล้วก็อยากจะขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนิดนึงนะ เนื่องจากว่าพอไปอ่านโพสต์แล้วก็อ่านคอมเมนต์ของน้องท่านนี้ในกลุ่ม Facebook DV Lottery Thailand เนี่ยนะคะ น่าน่าเห็นใจน้องเขาพอสมควรนะคะเพราะเพราะว่าน้องเขาจะโดนความคิดเห็นแรงๆเจอคอมเมนต์ต่อว่าสารพัดเหมือนกันนะจ๊ะอืม คือพี่มดจะบอกอยากจะบอกอย่างนี้นะคะทุกคนว่าไอ้ Green Card Lottery เนี่ยมันเป็นเรื่องขั้นแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของดวงล้วนๆแล้วก็เป็นเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนะคะที่ทุกคนถ้าเกิดมีคุณสมบัติมีคุณสมบัติสมัครครบเนี่ยใครๆก็สมัครได้ทุกคนเขาก็มีความฝันนะคะตอนที่เขาสมัครเนี่ยบางบางคนอาจจะแบบว่าอยากสมัครตามเพื่อนหรือสมัครตามๆกันหรือบางคนเนี่ยสมัครไปแล้วสมัครเล่นๆไม่รู้จะได้หรือเปล่าส่วนบางคนเนี่ยก็สมัครจริงจังฉันจะต้องได้อะไรแบบนี้นะคะทีนี้แล้วพอผลมันออกมาปุ๊บแล้วเนี่ยไอคนที่เคยแบบเตรียมตัวเตรียมพร้อมข้อมูลแน่นมากกะว่าได้แน่นอนอะไรก็กลับไม่ได้ส่วนคนที่สมัครเล่นๆน่ะไม่คิดอะไรไม่ได้อ่านข้อมูลไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายกลับได้ซะงั้นนะคะมีเยอะมากส่วนใครที่สมัครมาแบบ สี่ห้า ปีติดกันหลายปีแล้วไม่ได้สักทีส่วนคนที่แบบเพิ่งจะเริ่มมาสมัครปีแรกก็ก็ได้กันเพียบเลยนะคะทุกคนมันดวงล้วนๆเลยแบบมันนานาจิตตังมากๆนะคือชีวิตคนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่มดแบบไม่อยากให้ซีเรียสกับเรื่องนี้มากนะใครที่เขาเป็นผู้โชคดีได้รับเลือกเราก็ยินดีกับเขาส่วนใครที่ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปหาแนวทางอื่นเราก็หาวิธีอื่นที่ไปอเมริกาหรือไปประเทศอื่นๆได้นะอ่ะ ทีนี้เนี่ย อ่าส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะพี่มดอ่าอยากจะขอร้องทุกคนเนอะว่าอย่าอย่าไปตัดสินเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่าไปตัดสิน คนอื่นนะ ถ้าส่วนตัวพี่มดแล้วเนี่ยนะคะพี่มดพยายามที่จะไม่จัดใครเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องราวในชีวิตของเขาเราไม่รู้รายละเอียดเราไม่รู้เงื่อนไขในชีวิตของเขาอาจจะต่างกับเราแล้วเวลาที่มีคนมาโพสต์ถามหรือมาเขียนคอมเมนต์ถามอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ คือใจเขาใจเราเนอะเขาก็อยากจะได้ความรู้อยากจะได้คำแนะนำอยากจะได้ความคิดเห็นนะ ทีนี้ เขาเรียกว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปตัดสินคนอื่นจากจุดที่เรายืนเนี่ยมันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาแล้วคนเจ้าของโพสต์ที่เขามาโพสต์เนี่ย เขาก็จะรู้สึกแย่ในขณะที่เขาก็ไม่ได้รับทางแก้ไขอะไรใช่ปะ ดังนั้นนะถ้าเกิด <laughs> เขามาขอคำปรึกษาถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราจะให้คำแนะนำอะไรเขาเนี่ยก็พูดจาแบบคอมเมนต์กันเบาๆนิดนึงนะคะทุกคนเออ ทีนี้เรากลับมาเข้าเรื่องการตอบคำถามนะคะน้องเขาถามมาข้อแรกนะคะถ้าภรรยาไปสัมภาษณ์ในฐานะผู้ติดตามของสามีแต่สามีไม่ได้ไปอยู่อาศัยอเมริกาถาวรด้วยจะมีผลกระทบกับใบเขียวของภรรยาหรือไม่ตอบได้เลยก็คือไม่มีนะคะอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้นะคะในกรณีที่ หลังจากสัมภาษณ์วีซ่าผ่านแล้วสามีและภรรยาต้องเดินทางเข้ามาเพื่อ activate ใบเขียวพร้อมกันนะคะเข้ามาพร้อมกันแล้วถ้าเกิดว่าสามีเข้ามาหนึ่งอาทิตย์แล้วต้องการที่จะเดินทางกลับไทยเนี่ยทำได้ไม่มีปัญหานะคะ ส่วนตัวภรรยาส่วนตัวน้องเนี่ยก็สามารถอยู่อเมริกาต่อได้เพื่อที่จะรอรับกรีนการ์ดตัวจริงนะคะทั้งของตัวเองแล้วก็ทั้งของสามีด้วยนะคะ เมื่อเราได้กรีนการ์ดแล้วนะคะคือจริงๆแล้วเราเนี่ยเข้ามาในฐานะของอ่าเขาเรียกว่าเป็น permanent resident อยู่แล้วนะคะในพาสปอร์ตเนี่ยของน้องในหน้าวีซ่ามันจะระบุเอาไว้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นน้องก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ทำงานอะไรก็ได้ที่เราอยากทำนะคะโดยที่สามีไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะทีนี้ตอบคำถามข้อที่สองนะคะน้องถามว่าสามีไปส่งประมาณหนึ่งวีคแล้วกลับไทยจะสามารถทำได้ไหมคะทำได้ค่ะเมื่อกี้ตอบไปแล้วเนาะและจะทำให้วีซ่าขาดไหมคะอ่ะอันนี้ต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงนะคะไอ้วีซ่าอ่าวีซ่า DV Lottery นะคะมันจะมีอายุประมาณหกเดือนหรือว่าอ่ามันจะหมดอายุประมาณเท่าเท่ากับวันผลตรวจสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเดินทางเข้าอเมริกาก่อนที่ผลตรวจสุขภาพจะหมดอายุนะคะอันนี้ที่เขาเรียกว่าวีซ่าคุณจะต้องถือวีซ่าเข้ามาเพื่อที่จะมาทำเรื่องรับกรีนการ์ดนะคะแล้วทีนี้ พี่มดเข้าใจว่าคำถามของน้องน่าจะหมายถึงว่าจะทำให้สถานะของน้องเนี่ยของสามีเขาขาดไปหรือเปล่า ตอบแบบนี้นะคะถามว่าสถานะกรีนการ์ดจะขาดหรือไม่ยังไม่ขาดทันทีค่ะเนื่องจากว่าในวีซ่าหน้าวีซ่าไปเปิดดูในพาสปอร์ตได้นะคะใครที่สัมภาษณ์ผ่านแล้วเนี่ยจะเห็นว่าในหน้าวีซ่าของตัวเองเนี่ยในพาสปอร์ตเนี่ยมันจะมีแถบ แม่เหล็กอะตรงตรงปลายเนี่ยแล้วเขาจะเขียนว่าเป็น ไอ ห้าห้าหนึ่ง นะคะ ซึ่งมันจะเรียกว่า temporary green card ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเสมือน green card ชั่วคราวนะคะ ซึ่งจะมีอายุ หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อายุ หนึ่ง ปีเนี่ยนับตั้งแต่วันที่คุณเนี่ยเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกานะ จากวันที่ตม.เขาจะสแตมป์ว่าคุณแบบ admission วันนี้ ทีนี้เนี่ยไอ้ตัว temporary green card ตัวนี้ I ไอ ห้าห้าหนึ่ง เนี่ยมันก็จะมีอายุ หนึ่ง ปี นับจากวันที่เข้าอเมริกาวันแรกนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะใช้ temporary green card ตัวนี้เดินทางเข้าออกประเทศสหรัฐอเมริกาได้ภายใน หนึ่ง ปีนั้น ก็ตอบคำถามก็คือว่าสถานะ Green Card ที่สามีได้อยู่นี้ยังไม่ขาดนะคะ จะมีอายุ หนึ่ง ปีจ้ะ ปกติแล้วนะคะ หลังจากที่เราเข้าอเมริกามาแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ เราจะได้รับกรีนการ์ดนะคะ โดยกรีนการ์ดเนี่ยก็จะถูกส่งไปตามที่อยู่เราในอเมริกาที่เราให้ไว้กับทางตม.นะคะ บางรัฐเนี่ยก็อาจจะ ยู เอส ซี ไอ เอส ทำงานเร็วเขาอาจจะมีเคสน้อย เราก็จะได้กรีนการ์ดแบบเร็วเร็วนี่คือก็ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ บางบางรัฐเนี่ยนะคะอาจจะช้านิดนึง ถ้าเกิดว่าเขามีเคสในการออกกรีนการ์ดเยอะเนี่ยนะคะ ก็อาจใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งถึง สอง เดือนนะคะ และสิ่งที่เราจะได้ต่อมาก็คือเจ้าตัวบัตรประกันสังคมหรือที่เรียกว่า Social Security Number เรียกสั้นๆว่า เอส เอส เอ็น เนี่ยนะคะ ซึ่งมันก็จะใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ เราก็จะได้ทาง Social Security Office เขาก็จะส่งบัตรตัวนี้เนี่ยส่งมาให้ที่ที่บ้านเราที่ที่อยู่เราในอเมริกานะคะ ถ้าเกิดว่าเลยไปประมาณ สาม อาทิตย์หรือ หนึ่ง เดือนแล้วเราไม่ได้รับบัตร Social Security Card เนี่ยเราก็ควรที่จะโทรติดต่อเข้าไปยัง Social Security Office นะคะ เพราะว่าไอ้บัตร Social Social Card เนี่ยมันก็สำคัญและจำเป็นในการที่เราจะเอาไปใช้ทำงานน่ะ มันเป็นบัตรประจำตัวผู้ผู้เสียภาษีด้วย แล้วก็สามารถที่ต้องเอาไปใช้ในเรื่องของการเปิดบัญชีธนาคารสอบใบขับขี่อะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ และตัวน้องเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บ Green Card แล้วก็เก็บไอ้ เอส เอส เอ็น ตัวนี้เนี่ยเก็บเอาไว้หรือว่าอยากจะส่งเป็นส่งจดหมายกลับไปให้กับสามีของน้องที่เมืองไทยก็ได้ ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยสามีอยากจะจะได้ถือ Green Card ตัวนี้เนี่ยเดินทางเข้ามาเยี่ยมน้องหรือมาเที่ยวในอเมริกาได้สะดวกมากขึ้นนะจ๊ะ ต่อมาตอบคำถามข้อที่สามนะคะ น้องถามว่าถ้าวีซ่าขาดตามข้อสองแล้ว ต่อมาจะขอวีซ่าท่องเที่ยว หรือขอใบเขียวในฐานะคู่สมรสได้ไหมคะอ่ะไอเรื่องวีซ่าขาดเมื่อกี้อธิบายไปแล้วเนอะวีซ่ามันไม่ได้ว่าขาดสถานะกรีนการ์ดยังมีอายุ หนึ่ง ปีนะคะ ทีนี้อธิบายเพิ่มเติมต่อนะคะ ในกรณีที่สามีของน้องเนี่ยรับราชการใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่า กลับไทยไปไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ ต้องไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ หลังจากวันที่เข้ามา activate ใบเขียวกับ ที่อเมริกาแล้วเนี่ยนะคะ สามีของน้องสามารถที่จะเดินทางกลับเข้ามายังอเมริกาได้โดยใช้ พาสปอร์ตวีซ่าเล่มนั้น หรือว่าถ้าเกิดว่าในระหว่างนั้นน้องส่งกรีนการ์ดตัวจริงกลับให้สามีเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามีก็สามารถที่จะถือกรีนการ์ดกลับเข้ามาในอเมริกาได้เช่นกันนะคะ โดยที่ ตอนที่มาถึงตมเนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องโดนคำถามตมถามเยอะจะซักไซ้ไล่เลียงว่า เขาก็จะสงสัยเลยว่าทำไมหายไปนานไปทำอะไรแล้วแบบเขาก็คิดว่าแบบ you จะละทิ้งถิ่นที่อยู่ในอเมริกาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะนะก็จะต้องตอบคำถามกันเยอะหน่อย คือตามหลักแล้วผู้ถือกรีนการ์ดเนี่ยนะคะไม่ควรออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาเกิน หก เดือน เพราะว่าจะมีผลในการนับวันคำนวณวันเพื่อที่จะสอบ Citizen เพราะในการสอบ Citizen เนี่ยคุณสมบัติอย่างแรกเลยนะคะ คุณจะต้อง ตัวคุณจะต้องอยู่ในอเมริกาอย่างต่อเนื่องไงคะใช่ไหมอย่าง Green Card Lottery เนี่ยก็คือว่า คุณต้องอยู่อเมริกา ห้า ปีใช่ไหมถึงจะมีสิทธิ์ในการอขอกรีนการ์ดจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ถึง ห้า ปีหรอก เขาจะเป็นลักษณะการคำนวณวัน ถ้าเกิดว่าอยู่ครบ สาม ปีเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะสอบ Citizen ได้แล้ว เดี๋ยวเรื่องการนับวันเดี๋ยวพี่มดขอติดเอาไว้ไปอธิบายอย่างละเอียดในคลิปหน้านะจ๊ะ ทีนี้พี่มดก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรักษาสิทธิ์กรีนการ์ดนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากที่จะให้สถานะกรีนการ์ดขาดนะคะ ในกรณีของคนที่รับราชการหรือว่าอาจจะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ แล้วก็ยังไม่ได้อยากจะละทิ้งใบเขียว ยังอยากที่จะมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในอเมริกาต่อไปเนี่ยนะคะ ก็อย่างแรกเนี่ยคือคุณก็จะต้อง กลับเดินทางกลับเข้ามาในอเมริกาอย่างน้อยปีละ หนึ่ง ครั้งหรือ สอง ครั้งนะคะ แล้วแต่ละครั้งเนี่ยก็อาจจะอยู่สัก หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์นะคะ อันเนี้ยเพื่อที่จะไม่ให้สถานะใบเขียวของเราขาดไปนะคะ อันนี้ก็คือง่ายสุดแล้วนะคะ แต่ทีนี้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่า คุณไม่สะดวกที่จะต้องเดินทางมาอเมริกาปีละ หนึ่ง ครั้งหรือ สอง ครั้ง มันอาจจะด้วยความแบบมันเปลืองเปลืองค่าตั๋วเครื่องบิน หรืออาจจะแบบลางานไม่ได้ยาวๆอะไรแบบนี้นะคะ พี่มดก็จะแนะนำให้ทำ re-entry permit นะคะ re-entry permit เนี่ยคุณก็จะมีมีสิทธิ์ที่จะ ออกนอกอเมริกาไปได้ประมาณ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปี คือ สอง ปีมากสุดเนี่ยนะคะ โดยที่ไม่ต้องบินกลับเข้ามา คุณต้องทำเรื่องขอ re-entry permit กับ ยู เอส ซี ไอ เอส ล่วงหน้าก่อนที่คุณจะเดินทางออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะมันต้องมีการเก็บลายนิ้วมือทำ fingerprint อะไรต่างๆ นี้นะคะนะพี่มดอธิบายเรื่องนี้เอาไว้แล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้คลิปนี้นะคะว่า re-entry permit ทำยังไงมีเงื่อนไขอย่างไรนะจ๊ะ ในกรณีที่คุณออกนอกอเมริกาไปเกิน หนึ่ง ปี และไม่ได้ยื่นเรื่องเพื่อขอ re-entry permit เอาไว้ล่วงหน้านะคะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเรียกว่าสถานะ green card ขาดไปโดยปริยาย เพราะว่าเขาจะถือว่าคุณละทิ้ง ถิ่นฐานในประเทศสหรัฐอเมริกา ดังนั้นถ้าคุณต้องการที่จะ ย้ายกลับเข้ามาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณจะต้องทำเรื่องขอวีซ่าใหม่ที่เขาเรียกว่า เอส บี วัน Visa หรือเราเรียกว่า Returning Resident Visa สามารถที่จะทำเรื่องขอวีซ่านี้กับทางสถานทูตอเมริกาในประเทศไทย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีหลาย step ซับซ้อนพอสมควร เพราะว่าเขาจะต้องพิสูจแหละว่าคุณเนี่ยมีภาวะผูกพันกับประเทศอเมริกามากน้อยแค่ไหน คือบางคนเนี่ยถ้ามีญาติพี่น้องอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็สามารถที่จะได้วีซ่าตัวนี้ได้กลับมา ส่วนบางคนถ้าหลักฐานข้อมูลไม่เพียงพอเนี่ยวีซ่าก็ไม่ผ่านเช่นกันนะจ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคลิปนี้เราคุยกันเรื่องการรักษาสิทธิ์กรีนการ์ดแล้วอาจจะมีคนอยากรู้ว่าแล้วถ้าเกิดว่า มีการสละสิทธิ์กรีนการ์ดกันหรือเปล่าเดี๋ยวจะอธิบายไปให้สุดเลยนะคะ ในกรณีของคนที่ ถือกรีนการ์ดแล้วมีกรีนการ์ดแล้วอยู่ในอเมริกามาสักระยะหนึ่งแล้ว อาจจะ สาม ปี ห้า ปีหรือมากกว่านั้น แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่แล้วไม่ happy ไม่มีความสุขประเทศสหรัฐอเมริกาไม่เห็นถูกไม่เห็นจะถูกจริตกับฉันเลยนะอยากจะกลับไปเมืองไทยแล้ว ทีนี้ก็แนะนำให้ไปกรอกแบบฟอร์ม ไอ สี่ศูนย์เจ็ด นะคะ ไอแบบฟอร์ม ไอ สี่ศูนย์เจ็ด เนี่ยมันจะมีชื่อเรียกว่า Abandonment of Lawful Permanent Resident Status นะคะ ซึ่งมันเป็นการยื่นเรื่องเพื่อที่จะสละสิทธิ์ Green Card นั่นเองนะคะ ถ้าในตอนนี้ตัวตัวคุณอยู่ในอเมริกาอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็กรอกแบบฟอร์มนี้แล้วก็ส่งเมลไปให้กับ ยู เอส ซี ไอ เอส แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวคุณอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะกรอกแบบฟอร์มนี้แล้วก็ส่งเมลไปให้กับทางสถานทูตอเมริกาในประเทศไทยได้ค่ะ คือการยื่นเรื่องขอสละสิทธิ์กรีนการ์ดอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าเป็นการเป็นการทำที่ ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็แนะแนะนำให้ทำนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้กรีนการ์ดแล้ว แล้วก็ไม่อยากมาอยู่อเมริกาแล้วก็คือคืนสิทธิ์เขาไปนะคะ แต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่าในอนาคตใช่ไหม แค่อยากจะมาเที่ยวอเมริกาอยากจะมาเยี่ยมญาติเนี่ย คุณก็สามารถที่จะไปขอวีซ่าท่องเที่ยวได้ หรือใครอยากจะมาเรียนต่อก็ขอวีซ่านักเรียนวีซ่าทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอได้นะคะ อ้าว หวังว่าทุกคนจะได้ รับความรู้สาระประโยชน์จากคลิปนี้มากมายนะคะ แล้วใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้กรีนการ์ดแล้วคุณอยากจะสละสิทธิ์หรือไม่นะ ก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์นี้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ได้ตามสบาย ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ปิดติดตามการกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย